7days ปากกายครับผม
เข้ามาแล้ว
สวัสดีไอ้นั่น
น่ารักไหม
คนไม่เรียน
You are done. Fire.
สนุกสนุกจังเลยอ่ะ อุ้ยมาแล้ว
โอ้ย เห็นแล้วเปรี้ยว
อยู่ทำหาอะไรตั้ง900 เมตรโฟกอยู่ใกล้เมืองไหมพี่ แล้วพี่มีเมืองไหม
เมืองเหรอ ตรงนั้นใช่เมืองบอกว่าวะนะไม่รู้อ่ะอยู่ไกล
ตรงผมมันเป็นเมืองใหญ่ไง ถ้าเกิดมาหาผมมันจะคุ้มกว่า ไอ้อ้วน5 กิโล
ไอ้อ้วน5 กิโล
อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหอยู่ไหน ใน map ยังไม่เห็นเลยเปียว
อ้วนไปให้ซอมบี้กัดตายไป
เฮ้ยเดินมาเดินมาเดี๋ยวก็ถึงอ้วน
ไม่คือใน map ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เองก็นั้นอยู่วะเองก็ scroll เมาส์ดิวะเองโง่
ก็นั่นแหละ scroll เมาส์เร็วเล็กสุดๆแล้วเนี่ย ไม่เห็นเลย
เลื่อนหาดิวะ
เลื่อนหาอยู่เนี่ยเฮ้ย
Come along with me and the butterfly.
พี่เข้ามาดิพี่
ระวังโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Here comes a new challenger.
ขมับแม่
ปะ
Good night, girl. I see you tomorrow.
แป๊บนึงนี่ไงเต็มหัวเฮียมาโดดลง
โอ้ยได้ skill point แล้วหวา
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
อุ้ย ที่ค้าปืน พี่โฟกอยากได้วิชาปลดปล่อยหอกไหมพี่ ดูนี่ดูนี่วิชาปลดปล่อยหอก
ยังไงวะเนี่ย
พี่กดคลิกขวาหอกค้างไว้อะกดคลิกขวาทิ้งไว้แล้วก็พอมันชาร์จเต็มพี่ก็เปลี่ยนเป็นอาวุธอื่นอะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อะ
เอาของพี่ไม่อันนั้นว่ะ
เปลี่ยนไปเลยปล่อยเลยเปลี่ยนแล้วปล่อยเลย นั่นแหละแล้วพอพี่หยิบ
โอ้ย
spear ขึ้นมามันจะเป็นวิชาปลดปล่อยหอกเลย
แล้วก็เปียพี่หายไปไหนแล้ววะ
เอาแล้วมันปาไปแล้วเหรอ
ใช่
เอา
เอาหายไปไหนวะ
เอา
เอานี่ไงได้ละเอามันไม่เอาหายไปแล้ว
เอา
เอามันบั๊ก
เอานี่ไงมาแล้ว
เอามันไม่ได้มันบั๊กไม่ได้วะ
ดูซอมบี้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาวิชาปลดปล่อยหอก นี่วิชาปลดปล่อยหอก
โอ้ยของ
เอาเลย เราไปหาที่อยู่ก่อนไหมเราต้องหาแคมป์บ้านผมว่าไปเคลียร์บ้านโล่งๆตรงนู้นดีกว่าเนี่ยบ้านซากปรักหักพัง
โอ้ดูท่าตามันดิเออเปียวท่าตามันดิ
เฮ้ย เอส
เออ
เอาพี่ลูกค้ามาซื้อยาจ่ายยาหน่อยพี่อ้วนมาจ่ายยาดิเขามาซื้อยา เนี่ย
ไหนเอาค้อนไหมกู
ไปจ่าย
จ่ายยานัดหมอมี ยาแก้ปวดหนึ่งที่จัดไป
เออ
โอ้หายเลย โอเคไปดีกว่า
เอเลี่ยนไม่
วันเอานี้ไปวันเอานี้ไป
เปียวเอาเนี่ย
เอานี้ไป
โอ้ยจะเป็นค้อนแดงเลย
ไอ้โง่ เออ
โอ้ยเอ้าตีได้เหรอ
ไอ้โง่ไอ้อยากหัวใจวายขนาดนั้นเหรอวะ
ตายเลย
ข้าขอโทษ I am sorry โอนิจัง
ไอ้โง่ลิงโดเนี่ย
I'm sorry I'm so sorry ออนนี่จัง
โอ้ย4 ทุ่มแล้ว
ดึกแล้ววันนี้จังยังไม่มา
แล้ว
ลงไปรูทไหมพี่
ฮะรู้หมดแล้วนี่
ไม่ลงไปตีบ้านอื่น
สิ่งมันน่ากลัวมากเลยนะ
อี
อุ้ยโง่เร็วเลยเว้ย
อะไรวะ
ขึ้นมา
เดี๋ยวมันวิ่งไวเกินกูกลัวตีโดนมึง
ยัง เป็นคนอันตรายเลยเยโรเบตาคืน
No one can hide from my sight.
มันวนฆ่ามัน
One shot.
ช่วย ด้วย
One shot, one.
ว้ายเย้ยคน
ลงมาทำไมไอ้โง่
เย้ เย้เฟียน
ไอ้อ้วนไอ้เบี้ยเป็นใครไอ้อ้วน
ไอ้เหี้ยนี่บาดแผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ
ไอ้ มาแล้วเปียวมาแล้วเปียว
เฮียแล้วเราจะตายกันหมดพี่โฟกรีบฆ่าไปเร็ว
ไม่ตายเปียวไม่ตายเปียว
นี่แค่ตัวเดียว
มันมาอีกแล้วเปียวไม่ปล่อยตัว
ตัวกระโดด
โอ้ยกระโดดมันกระโดด โอ้ ช่วยด้วย
ไอ้อ้วน
ไอ้ว่านเอานี้ไปใส่ว่านเอานี้ไปใส่ว่านไปใส่
ใส่อะไรกูยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเปียวไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้ว่านแม่งโดนซอมบี้ลุมโซมแล้วมั้งนะ
เป็นหน้าที่ของอ้วนพี่
โอเค
ส่วนเราจะอู้ด้านบน ลงไปอ้วนไปเดี๋ยวกูลงไปช่วยลุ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 ย
เชื่อใจไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่
ชิบหายแล้วเสียง
หมา หมาเปียว วิ่งมาเปียว
ก่อนที่ผมจะตาย
เปีย ว เฮ้ยเปียว
กูรอดกูรอด อุ้ยหมาไปแล้ว
โอ้ยหนีหนีหนี
มันมาแล้วไอ้เหี้ย
หนีหนีมันหนี
ไปวนฆ่ามัน
อีหมาเหี้ยนี่ ตายเออไม่ตายมันไม่ตายเออตายแล้ว
ซอยจูทุกคนซอยจูวันนี้เราจะมากินซอยจูกันนะฮะผม
เปียวอยากได้ยานั้นหมอมีวะ
ไม่ต้องเลยไอ้เหี้ยไม่มีให้หรอก
โอ้นี่จังฉันอยากได้ยานัดหมอมีบาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของ บาดแผล
<laughs> ไม่ฟังเลย
เลิกดีเลิกไอ้ยานั้นบอกมีได้ไอ้โง่เลิกใช้วิธีโง่นี้ได้แล้ววิธีไรอารยธรรม ตอนสักเกิดบ่ายๆไงแล้วก็ตอนค่ำค่อยเลิกเล่นไงเออ
โอเค
กว่าเองจะตื่นก็ตอนเที่ยงแล้ว
ไอ้โง่พรุ่งนี้เขาไม่ได้ไปไหนหรอกมั้ง
เออ
ไม่พี่โฟก
หวังว่า
มึงออกอ่ะ
อะไร
แป๊บหนึ่ง <laughs> มาครับ แป๊บหนึ่ง โดนเล่นแล้วพี่โฟกเอาหมัดไปตีทีละอันนี่พี่เพราะว่าบล็อกมันจะหยิบไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่พัง
พี่ก็หยิบได้เลยนี่
ไม่ไงเอาไปตีเอาหมัดไปต่อยทีละอันไงมันจะได้หยิบไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ให้อ้วนทุบออกเอา <laughs> ปัดต่อยทุกบล็อกเลยพี่
<laughs>
อันนี้กูอีกแล้ว
<laughs>
กูออกเกมแล้วกูออกเกมแล้วกูยังต้องไปซื้อเพิ่ม
ออกละ ไอ้เฮียนี่แม่งไม่ยอมปิดคอมสักทีแม่งรอฟัง
เฮ้ย
นึกว่าแม่งนึกว่าแม่งกดออกแล้วปิดคอมเป็นนอนแล้ว เหี้ยนี่เหลี่ยม
เฮ้ยกูฟังอยู่
<laughs>
กูฟัง
掴みかけた夢のかけ、変わらないもの追ってる僕らは憧れを空に浮かべて、疲れ果てた時の中でも変わらないもの探すコンパスね、いつまでも持っていれるから。いつかたどり着く夢の終わりに、できるだけこのままで大人に見上げた果てしない。